สวัสดีครับ อยู่กับผม นายธรรมรัตน์กุยเพชร เป็นพิธีกรบรรยายบทที่ ห้า สิ่งอำนวยความสะดวกหรืออุปกรณ์ที่ใช้ในคลังสินค้า เรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับสิ่งอำนวยความสะดวกหรืออุปกรณ์ที่ใช้ในคลังสินค้ากันเลยครับ สิ่งอำนวยความสะดวกหรืออุปกรณ์ที่ใช้ในคลังสินค้าคือ เครื่องมืออุปกรณ์ที่ใช้ในคลังสินค้าต่างๆ นั้นเรียกได้ว่ามีความสำคัญอย่างมาก เพื่อทำให้การบริหารจัดการคลังสินค้าราบรื่น และมีประสิทธิภาพ ซึ่งหากไม่มีอุปกรณ์ต่างๆ เข้ามาช่วยในการบริหารจัดการคลังสินค้า หรือการดำเนินงานในคลังสินค้า อาจทำให้เกิดความล่าช้าในการทำงานพัสดุตกหล่น มีต้นทุนสินค้าคงคลังเพิ่มขึ้น จากการจ้างแรงงาน และยังมีความเสี่ยงที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุต่างๆ ในระหว่างปฏิบัติงานอีกด้วย ดังนั้นเราจึงต้องเลือกใช้อุปกรณ์ในการบริหารจัดการคลังสินค้า เพื่อช่วยลดเวลาในการเคลื่อนย้าย และการขนส่งสินค้าให้เกิดประโยชน์ทางธุรกิจมากขึ้น ประเภทอุปกรณ์เคลื่อนที่ได้ รถโฟล์คลิฟต์เป็นรถที่ใช้สำหรับยกและขนย้ายสิ่งของ ในปัจจุบันถือเป็นสิ่งจำเป็นอย่างหนึ่งที่ใช้ในโรงงานอุตสาหกรรม และคลังสินค้า เป็นการช่วยลดเวลาในการทำงาน ทุ่นแรงยก และการเคลื่อนย้าย ลดการบาดเจ็บจากการยกของหนัก ลดการจ้างมนุษย์ ลักษณะโดยทั่วไปของรถยกจะมีแท่งเหล็กยื่นออกมาจากโครงสร้างหลักของตัวรถเรียกว่า งา เพื่อใช้สำหรับวางและยกสิ่งของ เพื่อทำการเคลื่อนย้ายโดยอาศัยกลไกการทำงานในรูปแบบต่างๆ รถโฟล์คลิฟต์แบ่งออกเป็น สอง ประเภท หนึ่ง รถโฟล์คลิฟต์ไฟฟ้า รถยนต์ที่ใช้กำลังการขับเคลื่อนด้วยแบตเตอรี่ ข้อดีของรถโฟล์คลิฟต์ไฟฟ้า หนึ่ง ปลอดภัยต่อการใช้งาน เนื่องจากไม่ต้องใช้น้ำมัน สอง ไม่ต้องคอยเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง น้ำในหม้อน้ำ น้ำหล่อเย็น น้ำมันเกียร์ สาม ประหยัดค่าใช้จ่ายกว่ารถโฟล์คลิฟต์เครื่องยนต์สันดาป เนื่องจากไม่ต้องใช้น้ำมัน ข้อเสียของรถโฟล์คลิฟต์ไฟฟ้า หนึ่ง ไม่เหมาะกับการใช้งานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สอง ต้องหมั่นชาร์จแบตเตอรี่ทุกครั้งหลังใช้งานเสร็จ สาม ราคารถโฟล์คลิฟต์ไฟฟ้ามักสูงกว่ารถโฟล์คลิฟต์เครื่องยนต์สันดาป เนื่องจากมีกลไกและเทคโนโลยีขั้นสูง รถโฟล์คลิฟต์เครื่องยนต์สันดาปแบ่งออกเป็น สอง ประเภท รถโฟล์คลิฟต์น้ำมันดีเซล รถที่ใช้น้ำมันดีเซลในการขับเคลื่อน ข้อดีของรถโฟล์คลิฟต์ดีเซล หนึ่ง เหมาะกับการใช้งานในพื้นที่กลางแจ้ง สอง ค่าน้ำมันถูกกว่าประเภทรถโฟล์คลิฟต์เบนซิน สาม มีกำลังยกสูงมาก เหมาะกับการยกสินค้าที่หนักหลายตัน ข้อเสียของรถโฟล์คลิฟต์ดีเซล หนึ่ง อุปกรณ์กรองไอเสียมีราคาสูง สอง ไม่เหมาะกับการใช้งานในอาคารหรือที่ร่มเนื่องจากมีเสียงดัง สาม ต้องแบกรับความเสี่ยงของค่าน้ำมันที่ไม่คงที่และมีโอกาสสูงขึ้นเรื่อยๆ รถโฟล์คลิฟต์น้ำมันเบนซิน รถที่ใช้น้ำมันเบนซินในการขับเคลื่อน ข้อดีของรถโฟล์คลิฟต์เบนซิน หนึ่ง เหมาะกับการใช้งานในพื้นที่แจ้ง สอง มีกำลังยกสูงมาก เหมาะกับการยกสินค้าที่หนักหลายตัน สาม มีแรงบิดสูงกว่ารถโฟล์คลิฟต์ดีเซล ข้อเสียของรถโฟล์คลิฟต์เบนซิน หนึ่ง ถังเชื้อเพลิงมีขนาดใหญ่ สอง ต้นทุนค่าน้ำมันเบนซินสูงกว่าดีเซล จึงไม่เป็นที่นิยมใช้งาน สาม ไม่เหมาะกับการใช้งานในอาคารหรือที่ร่ม เนื่องจากมีเสียงดัง มีไอเสีย และอุปกรณ์กรองไอเสียมีราคาสูง รถแฮนด์ลิฟต์ รถสำหรับลากและยกพาเลทเป็นอุปกรณ์ทุ่นแรงมนุษย์ ใช้เคลื่อนย้ายพาเลทสินค้า หรือวัตถุที่มีน้ำหนักมากจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่ง ทั้งในแนวราบและแนวดิ่ง ส่วนใหญ่จะใช้ในคลังสินค้า โกดัง โรงงานอุตสาหกรรม รวมถึงสถานที่ที่ต้องยกของหนักๆ รถแฮนด์ลิฟต์แบ่งออกเป็น สี่ ประเภท หนึ่ง รถแฮนด์ลิฟต์มาตรฐาน รถลากพาเลทที่มีขนาดมาตรฐานหาซื้อง่ายราคาถูก การใช้งานเหมาะสมกับอุตสาหกรรมทั่วไป เช่น ลากมัน ลานอ้อย โรงพิมพ์ โรงสี คลังเก็บสินค้าต่างๆ สอง รถแฮนด์ลิฟต์ชุบกัลวาไนซ์ ใช้งานในที่เปียกชื้น หรือในห้องเย็นราคาไม่สูงมาก เหมาะกับการใช้งานในคลังสินค้าพิเศษ เช่น คลังยาและเวชภัณฑ์ คลังอาหาร คลังเครื่องสำอาง สาม รถแฮนด์ลิฟต์กึ่งไฟฟ้า ขนาดใกล้เคียงกับรุ่นมาตรฐาน มีการควบคุมการขับเคลื่อนด้วยระบบไฟฟ้า เหมาะกับการใช้งานในโรงพิมพ์ขนาดใหญ่ โกดังสายส่งหนังสือ สี่ รถแฮนด์ลิฟต์แบบระบบไฟฟ้าทั้งระบบ ควบคุมการทำงานทั้งระบบด้วยระบบไฟฟ้า รถลากพาเลทรูปแบบนี้ สามารถช่วยประหยัดเวลาได้มาก จึงเป็นที่นิยมใช้ในงานอุตสาหกรรมในปัจจุบัน เช่น โรงงานผลิตสินค้าทั่วไป โรงงานตัดเย็บ สินค้าอุปโภค ประเภทอุปกรณ์เคลื่อนที่ไม่ได้ สายพานลำเลียงสินค้า เป็นอุปกรณ์เคลื่อนย้ายสินค้าในคลังเคลื่อนย้ายสินค้าจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่ง อาจเป็นการลำเลียงสินค้าจากการผลิตไปสู่การบรรจุและการจัดเก็บ ช่วยในการทำงานได้สะดวกรวดเร็วมาก แถมยังช่วยลดจำนวนพนักงาน สายพานลำเลียงสินค้าแบ่งได้เป็น หก ประเภท หนึ่ง สายพาน พี ยู สายพานลำเลียง พี ยู มีลักษณะของผิวด้านบนที่แข็งแรง ทนต่อการขีดข่วน ลักษณะการใช้งาน เหมาะสมสำหรับลำเลียงทั่วไปในแนวราบและแนวเอียง และลำเลียงอาหาร ทนสภาพเปียกชื้นตลอดเวลา ปราศจากสารปนเปื้อน สอง สายพาน พี วี ซี สายพานลำเลียง พี วี ซี ผิวด้านบนผลิตจาก พี วี ซี ด้านล่างเป็นผ้าไนลอน ใช้ในอุตสาหกรรมทั่วไป ใช้สำหรับลำเลียงผลิตภัณฑ์ที่มีน้ำหนักเบา นิยมนำมาใช้กับอุตสาหกรรมอาหาร สาม สายพานยางดำ สายพานลำเลียงยางดำ มีทั้งแบบเรียบและแบบบั้ง สามารถทนแรงดึงดูดได้สูง เหมาะสำหรับประเภทโรงโม่หิน โรงหลอมโลหะ และอุตสาหกรรมกระจก โดยใช้สำหรับงานที่ต้องการรับแรงกระแทกสูงๆ สี่ สายพานโวต้า สายพานลำเลียงโวต้า มีลักษณะของผิวสายพานที่เป็นเทอร์โมพลาสติก มีผิวลื่นทำความสะอาดได้ง่าย และป้องกันแบคทีเรีย ใช้ลำเลียงวัสดุที่เปียก เช่น อาหารทะเลเป็นต้น ห้า สายพานตะแกรง สายพานตะแกรงมีลักษณะของสายพานที่เป็นตะแกรงโลหะ ซึ่งมีทั้งแบบที่ทำมาจากเหล็ก และสแตนเลส สามารถใช้ลำเลียงอาหารได้ด้วย โดยลำเลียงผ่านความร้อนเข้าเตาอบ หรือออกจากเตาทอด อาจใช้เพื่อคัดเลือกสินค้า หก สายพานโมดูล่า สายพานลำเลียงโมดูล่าจะมีลักษณะของสายพานเป็นพลาสติกเหมือนตัวต่อ ใช้ลำเลียงอาหารหรือวัตถุอื่นใดก็ได้ตามต้องการ และตามความเหมาะสม
และผม นายแดนไตร ไวยวุฒิ พิธีกรบรรยายต่อ ชั้นวางสินค้าในคลังสินค้า ชั้นวางสินค้าในคลังสินค้า เป็นอุปกรณ์ในคลังสินค้าที่มีความสำคัญมากๆ ช่วยให้การบริหารจัดการเป็นเรื่องง่าย และเกิดประสิทธิภาพสูงสุด หากสินค้าซึ่งถูกจัดเก็บไว้ในคลังไม่ถูกจัดเก็บอย่างเป็นระเบียบ หรือวางไว้อย่างเป็นระบบ อาจส่งผลให้การทำงานยุ่งยาก และเกิดความล่าช้า รวมถึงเกิดข้อผิดพลาดต่างๆ ตามมาได้ ชั้นวางสินค้าในคลังสินค้าแบ่งออกเป็นสองประเภท หนึ่ง ชั้นวางสินค้าขนาดใหญ่ ได้แก่ ชั้นวางแบบเลือกพาเลทได้ เป็นชั้นวางที่ใช้กันแพร่หลายที่สุด เหมาะสำหรับจัดเก็บสินค้าที่จัดวางบนพาเลท มีโครงสร้างแข็งแรงรับน้ำหนักได้มาก สามารถปรับระยะห่างของแต่ละชั้นได้ตามความต้องการ ชั้นวางสินค้าแบบ Drive in Drive Thru เหมาะสำหรับคลังสินค้าที่เก็บสินค้าที่มีจำนวนน้อย แต่มีข้อจำกัดเรื่องพาเลทพอสมควร เพราะเป็นระบบหมุนเวียนสินค้าแบบ First in First out เป็นชั้นวางที่ออกแบบให้วางสินค้าตามแนวลึก ต้องจัดลำดับให้สินค้าที่ต้องออกก่อนอยู่ด้านหน้า ชั้นวางสินค้าแบบ FIFO เป็นชั้นวางที่มีระบบลูกกลิ้งอยู่ภายในพาเลทสินค้าจะเคลื่อนไปในทางเดียวกันตามแนวลึก เช่นเดียวกับประเภท Drive in เหมาะสำหรับสินค้าที่มีอายุในการเก็บรักษา หรือสินค้าที่ต้องการหมุนเวียน เพราะจุดเด่นของชั้นวางประเภทนี้คือความรวดเร็วในการเคลื่อนไหวของสินค้า
ชั้นวางสินค้าแบบพุชแบ็ก ชั้นวางที่ผสมระหว่าง ไดรฟ์อินแร็ค กับ เฟิร์สอินเฟิร์สเอาท์แร็ค มีขนาดใหญ่และช่วงลึกสามารถเก็บสินค้าได้จำนวนมาก นอกจากนี้ยังมีการเพิ่มอุปกรณ์ถาดรับพาเลทในแต่ละชั้น ซึ่งทำให้สินค้าที่เก็บไว้ก่อนถอยร่นเข้าด้านในเมื่อมีสินค้าใหม่วางเพิ่ม ชั้นวางประเภทนี้จึงเหมาะกับสินค้าที่ไม่มีปัญหาการตกรุ่นหมดอายุหรือเสื่อมสภาพ
ชั้นวางสินค้าแบบเคลื่อนที่ เป็นชั้นวางสินค้าที่สามารถเคลื่อนย้ายในแนวซ้ายและขวา เพื่อเปิดช่องทางให้รถยกเข้าไปตักสินค้าที่ต้องการได้ ชั้นวางประเภทนี้ส่วนใหญ่มักใช้ในอุตสาหกรรมห้องเย็น เนื่องจากเป็นการจัดเก็บที่มีความหนาแน่นสูง จึงลดพื้นที่ในการจัดเก็บสินค้า ทั้งลดการสูญเสียพลังงานได้ สอง ชั้นวางสินค้าที่มีขนาดเล็ก ได้แก่ ชั้นวางแบบไมโครแร็ค เป็นชั้นวางอเนกประสงค์ที่ใช้จัดเก็บทั่วไปในคลังสินค้าร้านขายอุปกรณ์ ช่างคลัง เก็บอะไหล่รับน้ำหนักได้ตั้งแต่ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยห้าสิบ กิโลกรัม ต่อชั้นสามารถปรับระดับแผ่นชั้นให้เหมาะสมกับสินค้า และเพิ่มแผงปิดด้านหลังสำหรับกันสิ่งของไม่ให้ตกได้ ชั้นวางขนาดกลาง ชั้นวางของขนาดกลางที่ถูกออกแบบในช่วงแผ่นชั้นมีความยาว ขึ้นรับน้ำหนักได้ตั้งแต่ สองร้อยถึงสามร้อย กิโลกรัม ต่อชั้นเหมาะสำหรับจัดเก็บสินค้าที่เป็นกล่องหรือลังประกอบ และติดตั้งง่ายปรับระดับความสูงของแต่ละชั้นได้ ชั้นวางซ้อนหลายชั้น เป็นชั้นที่ใช้พื้นที่ในแนวสูงได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ เชื่อมโยงด้วยแผ่นตะแกรงเป็นทางเดินโดยรอบ และโครงสร้างทั้งหมดถอดประกอบได้ สามารถเพิ่มชั้นขึ้นไปได้หลายชั้น จึงสามารถลดการใช้พื้นที่ในแนวราบเหมาะสำหรับการจัดเก็บสินค้า หรือวัสดุที่มีขนาดกลางเล็กที่อยู่ในรูปกล่องหรือเป็นชิ้นกระจัดกระจายมีขนาดไม่แน่นอน ประเภทอุปกรณ์เสริม พาเลท อุปกรณ์สำหรับใช้วางจัดเก็บสินค้าในคลังสินค้า มีลักษณะเป็นแท่นรูปทรงสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่ ส่วนใหญ่ใช้ในคลังสินค้าที่ต้องการมีการจัดเก็บสินค้าส่วนหลักหน้าที่หลักๆของพาเลทคือใช้สำหรับวางสินค้า แต่มีการออกแบบให้ตัวฐานมีช่องที่เอาไว้ให้รถยกหรือรถ
โฟล์คลิฟต์
เสียบเข้าไปเพื่อที่จะทำการขนย้ายสินค้าได้อย่างสะดวกสบายและง่ายขึ้น พาเลทแบ่งออกเป็น ห้า ประเภท พาเลทไม้เป็นพาเลทที่นิยมนำมาใช้อย่างแพร่หลายมากที่สุดเนื่องจากเป็นวัสดุที่หาได้ง่าย ใช้งานได้ทนทาน และง่ายต่อการผลิต พาเลทโฟมเป็นประเภทของพาเลทที่สามารถใช้งานได้ง่าย มีขนาดเบาสามารถหาวัสดุได้ง่ายและง่ายต่อการเคลื่อนย้าย พาเลทพลาสติกเป็นพาเลทอีกประเภทที่สามารถใช้งานได้ทนทานสูง และยังเป็นอีกประเภทที่นิยมใช้กันอย่างมากอีกด้วย พาเลทกระดาษเป็นพาเลทประเภทที่มีน้ำหนักเบาที่สุด อีกทั้งยังแข็งแรงน้อยที่สุดอีกด้วย ไม่เหมาะสำหรับการใช้งานถาวรหรือใช้ซ้ำ พาเลทเหล็ก เป็นพาเลทที่อาศัยการนำเหล็กมาตัดเป็นขนาดต่างๆ เป็นพาเลทที่ไม่เหมาะสำหรับการใช้รถยก เนื่องจากมีน้ำหนักค่อนข้างมาก เครื่องชั่งน้ำหนักใช้สำหรับชั่งน้ำหนักของสินค้าและพัสดุสำคัญสำหรับขั้นตอนการจัดเก็บพัสดุในชั้นวาง รวมไปถึงการขนส่งเครื่องชั่งน้ำหนักที่วัดน้ำหนักของพัสดุได้อย่างแม่นยำ จะช่วยให้พนักงานสามารถจัดเก็บพัสดุขึ้นชั้นวางได้อย่างเหมาะสม ปลอดภัย ไม่ต้องเสี่ยงอุบัติเหตุจากการรับน้ำหนักเกินจนชั้นวางถล่มลงมา กล้องวงจรปิดช่วยให้บริหารจัดการคลังสินค้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพราะนอกจากจะช่วยระวังมิจฉาชีพแล้ว ยังมีส่วนช่วยในการตรวจดูความเรียบร้อยของพนักงาน ขณะปฏิบัติดูแลความปลอดภัยตรวจอุบัติเหตุ ป้องกันเรื่องทุจริตหรือการลักขโมยภายในคลังสินค้าได้อีกด้วย